นักข่าวก็เลยถามเรื่องความชัดเจนกรณีเงินดิจิทัลวอลเล็ตบ้าง
อืม
อันนี้ที่ต้องถามเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อคืนนี้คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยพูดไว้เยอะเลย
อ่ะอดีตนายกทักษิณบอกเลยได้ยินคณะกรรมการเขาคุยกัน
<laughs> ทีนี้นักข่าวก็เลยต้องไปถามว่าการที่คุณทักษิณพูดเยอะขนาดนั้นน่ะ อันนี้เหมือนกับคุณทักษิณมาแถลงนโยบายของรัฐบาลเลยหรือเปล่า
อืม
คุณแพทองธารปฏิเสธนะคะ บอกว่าไม่ใช่ สิ่งที่คุณทักษิณพูดคือวิสัยทัศน์ที่คุณทักษิณเตรียมมานานแล้ว
อืม
แล้วสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยแม้ว่าบางเรื่องมันจะตรงกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยตรงกับนโยบายของรัฐบาล แต่มันก็เป็นปกติไหม เพราะว่าคุณทักษิณเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจด้วย แล้วก็เป็นคุณพ่อของคุณแพทองธารด้วย ดังนั้นถ้าจะพูดอะไรที่เหมือนกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ยืนยันว่าทั้งหมดไม่ใช่การแถลงนโยบายจากรัฐบาล กับการที่คุณทักษิณพูดไว้เมื่อวานนี้นะคะ แล้วคุณแพทองธารก็แย้มๆนิดนึงเกี่ยวกับดิจิตอลวอลเล็ตค่ะ คุณผู้ชมบอกว่า ได้รับข่าวดีแน่นอนสำหรับกรณีดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ จะเป็นเงินสดหรือจะให้กลุ่มเปราะบางก่อนเหมือนที่คุณทักษิณพูดเนี่ยก็เดี๋ยวให้รอดูแล้วกัน แต่ยังไงก็ตามทุกอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลเดินหน้าในสิ่งที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างแน่นอน ส่วนบางเรื่องนักข่าวก็พยายามจะถามกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องการแถลงนโยบายเรื่องของครม.คุณแพทองธารอธิบายแบบนี้นะคะว่าด้วยความที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีแบบเต็มตัว ดังนั้นบางเรื่องเนี่ยพูดได้ก็จะพูด บางเรื่องพูดไปเดี๋ยวอาจจะขัดต่อกฎหมายก็จะขอกักไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เรื่องไหนตอบได้จะตอบ เรื่องไหนตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบนะคะะฟังเสียงคุณแพทองธารหน่อยค่ะ
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่พูดก่อนหน้านี้เลยค่ะว่าต้องระวังเรื่องกฎหมายและกฎต่างๆอย่างมากมายนะคะเพราะว่าเชื่อจริงๆเชื่อเหลือเกินว่า วิสัยทัศน์ของท่านทักษิณจะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติ แต่มันคือไม่ใช่การครอบงำเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากท่านทักษิณเองแล้วเนี่ยก็ยังมีคนเก่งๆอีกมากมายเช่นกันแต่ทุกคนจะไม่มองว่าเป็นการครอบงำเพราะบางที คนท่านนั้นอาจจะไม่เคยอยู่ในการเมือง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่ครอบงำแต่พอดีท่านทักษิณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการครอบงำอันนี้มันก็จะมีเส้นบางๆ ที่ <laughs> ก็ตามที่ท่านพูดใช่ไหมคะก็แซวกันเล่นค่ะเพราะว่าจริงๆนี่ในบ้านก็คือเป็นสนิทกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่พูดเล่นแล้วก็ไม่มีการครอบงำแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองก็มีความคิดของตัวเองนะคะแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนชัดเจนพอสมควร
ครับ